สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Sky จี ที Gaming นะ แล้วก็ผมขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า แต่วันนี้ปืนเดียวทั้งเกม EP สาม มาแล้ว ก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ผมก็ต้องขอโทษนะครับที่ลงคลิปช้าก็เพราะว่า เออก็คือมันเนื่องจากเราเปิดเรียนแล้วก็ผมก็ป่วยด้วย เสียงเนี่ยยังไม่หายเลยเสียง ใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันครับ มา มาละ ตอนนี้ ก็อยู่ในด่านทะเลทรายนะ เสียงผมอาจจะดูเพี้ยนๆไปหน่อยเพราะว่า เออเสียงมันเปลี่ยนนะฮะ
ไปตรงนั้น
โดดลงกันครับ เฮ้ยเลยเลยเออเกือบกลับมาแล้ว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
จะได้ปืนอะไรมาดูกัน
ได้ปืนแล้ว
เคได้อาครับ ตายแล้วเปลี่ยนปืนได้นะ ยิง ล้มตัวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
เพื่อนชุบทันนะเนี่ย เพื่อนชุบทันอ่ะโอ้กระจ่อยวอไม่ได้กระสุนหมด ตกอีกโอ้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยซ้ำสวยซ้อน เอ้ยแม็กสิบปืนโปรดแต่ก็ต้องทิ้งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรภาคนะครับ มันก็ยังเฉยๆอยู่แต่ว่ามีคนอยู่ข้างบน เอ้ย เอ็กแปดทิ้งก่อน ยิงเจ็บตัวนั้นเฮ้ยมีตัวเสื้อฟ้าโดดมันกลับขึ้นไปแล้วตัวนั้นเฮ้ยโดดขึ้นมาแล้วหายเลยตัวเสื้อฟ้า อุ้ย โอ้ยอื้อหือเยอะกันจังเลยฮัลโหล
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ่อเจ้าเปิดโฮเมอร์โดนปล่อยโดนกับเอ้ยต้นน้ำทำล้ม วันนี้เรามีสี่คนเป็นคลิปแรกที่มาด้วยกันสี่คนครบแก๊ง ซื้อสโคปอ๋อไม่ใช่ ซื้อปืนสปริงไป ตาย
แกไม่รอดแน่
แตก คิวแรกมาแล้วด้วยอัพ ทำได้ไงเนี่ย ดูดิมีไปไฟอ่ะ ไม่เป็นไร ปืนพกไม่นับนะครับ แต่ได้ปืนพกปืนไหนเปลี่ยนไม่ได้เหมือนกัน
เข้าวง
แต่แค่ปืนปืนพกไม่นับ คือแบบปืนพกได้ได้ปืนพกมาปืนแรกไม่ไม่นับไม่นับ
ไปตรงนั้น
มันไม่ก็มันไม่มีหลายภาคอะ โอเคมา เราจะไปพื้นที่ในตำนานกันครับ ที่เรียกได้ว่า เป็นพื้นที่กักขังปีศาจ ตรงนี้คนเยอะมาก ไม่เชื่อก็ลองดู มันก็ยังเงียบๆอยู่เลยแหละ โดนเลยยิงหลัง ล่างปึ๊บ เริ่มมาแล้วครับ ล้ม ล้ม
ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น
ใช่ครับ มีอยู่สองอย่าง คือผมเล่นกากเอง กับนี่มันเยอะเกินไป แต่เพื่อนก็ข้ามมาชุบทัน ปิดไอ้วงแม่งเข้ามาไม่ได้ เออ อือหือ เฮ้ยคิวใคร เอ้า อ๋ออ๋อ คิวของจันเจ้า ต้นน้ำก็ลาโลกไปตอนไหนก็ไม่รู้ ขึ้นมา เดี๋ยวปีศาจก็มาลากนายกินไปหรอก ข้างบนนี้ โอ้ย โดนละ อ่ะ ยิงไม่โดนสักเม็ด อ่ะ อ๋อ คิวฟรี ยิงเจ็บหนัก ใต้ว่าทันอะกราฟทำล้ม อักนี่แดงละ เพิ่งได้ไปแค่สองคิวหนึ่งคิวตัวเองกับคิวที่สองใครล้านใครมาก็ไม่รู้ อะโดนยิง ต้องยิงสกิดมันอะ เล่นบาเลตซะด้วยใช่ป่าวะ อุ้ย เมื่อกี้คือกัฟโดนกระสุนเป็นร้อยนัดอะ อ่ะ ชุบอีก แถวนี้แม่งเถื่อนจริงๆว่ะ แม่งบาเลตอะ นี่บาเลตอะ ไปแล้วจ้าใครอยู่ก็อยู่ไปเด้อ มาโอ้โห แยกย้ายกันเลย โอ้ยย้ายถูกที่แล้วด้วย ไอตัวเราเนี่ยกลับขึ้นบนหนึ่งเดียว เอาโก้กราฟก็ล้มไปแล้ว ยิงสะกิดหลังมันน่ะ โอเคมันไม่ตายงี้ก็ตัวเองอะต้องตาย โอเค ตายก็ตายวะ ตัดภาพมาดูเจ้า เวกเตอร์คู่ ปืนชาร์จซะด้วย ไม่มีคนชุบได้เอามีนี่วะ เอา มาดูกันว่าจะเจอปืนอะไร เอา เจ้าล้มไปแล้ว ก็ท่องซ้ำสันอยู่แล้วว่ามันชุบหกร้อย คิวที่สามตามมา ทุกคนเมื่อกี้เห็นลมอะไรสีเหลืองวะ ใช่ มาอยู่นั่นโยนหัวไป ต้องชาร์จแล้วจังหวะนี้ ไปเองไปเอง ฮะ ชุบ มา อ่ะ กลับได้เกิด อย่าทำร้ายกันเลยนะ ไอ้วัวเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ไป โดดร่มต่อ กลับ มา โอ้ได้ เจอสองควงอีก ชั่วโมง เจอคนว่ะ อะไรอยู่ที่ภารกิจชิโซซากิโย ฟึบโอเคถวายดวงใจภารกิจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการทำภารกิจนะ ก็ขอโทษผมเบียวอนิเมะเยอะ แค่เป็นผมไม่ได้เบียวผมแค่เป็นหนึ่งเดียวกับ Attack on Titan จริงๆผมชอบดู One Piece นะ ก็ดูได้ทุกเรื่องกลับมาเข้าสู่ในเกมเราดีกว่า แค่เห็นโทก้อนอยู่เมื่อกี้ ทิ้งคาตานะไปแล้ว อ่าโทก้อนเย่เย่ ก็มันไม่มีอะไรภาคอะมันจะไม่เดือดเหมือนตอนนั้นที่มัน ที่แบบมันมีอะไรภาคเยอะแยะอะเออ ไม่ต้องสงสัยเงียบก็มันไม่มีอะไรภาคครับ อุ้ย น่าจะมีละ เจ้าล้มไปพดตายแล้ว กลับออกมาเราออกมา ตามกลับอย่างเดียว จะบอกว่าวนกลับมาชุบได้ ตรงบนสิครับ วนแล้วจะเจออะไรไหมโอเคเจอ ไปเลยจ้า มา โอ้โห ช่วยจันเจ้าไม่ได้ โอ้ เสียใจอะทุกคน ช่วยกัฟแทนเลยกัน เอ้ย เหมือนเจอ เหมือนเจออะไร อยู่ในโคโน่ โอ้ หวานเจี๊ยบ แต่กัฟก็ได้คิวไป เฮ้ย แป๊บนะ แป๊บนะ เห็นอะไรไหมวะ เมื่อกี้ไม่ใครเห็นเลยวะ โอ๊ย เป็นยังไงครับ โทก้อนแพ้ เอ็ม โฟร์ อ่ะ เอาทอมสันมาช่วย เอากราฟเอา เอ็ม โฟร์ ไปต้องทิ้งนะ ไม่ทิ้งทีอ่ะ อ๋อ ทิ้งแล้ว อืม กราฟต้องไปชุบคนคนหนึ่งให้มาช่วยแล้วแหละ กราฟสู้ไม่ได้ รถยิง โดนยิง โดนยิง เอาจะช่วยกลับ เอา ไปกราฟเร็ว เฮ้ย เฮ้ย รอดอย่างวุดบิด เป็นไงทุกคน ก็ตายดิครับ รออะไรอ่ะ อุตส่าห์ใช้สแตนแล้วนะเนี่ย ลงมาเมื่อกี้เห็นแล้ว กระสุนนี้ยิงลอยมาเลย ศัตรูเลยเหลือห้าคน กลัว เจ้าไปถึงเจ้านะ มา คนมันเหลือมาเยอะแหละ สู้ตายเว้ย บอกกับตัวเองไม่ได้บอกจันเจ้านะ เพราะว่าจันเจ้าไม่ไม่ทางตาย คนเหลือห้าคนสุดท้ายเพื่อเด็ดศึก อเวนเจอร์ เอ็นเกม เราเล่นเราเล่น อ้าวอยู่กันครบแก๊งเลยนี่หว่า วงไม่ได้อยู่กับเจ้าซะด้วย ว้าวุ่นเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พวกผมทั้งสี่คนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากเล่นมาหลายเทคครับ เออนั่งตัดอีก ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังก็ดูจนจบนะครับ ก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสี่คนก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ